รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งในราคาเท่ารถเก๋งครับ คันนี้ HONDA mobilio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับผมมากับราคาเบาๆนะครับ ผ่อนเบาๆ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ใครกำลังหาอยู่ ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะครับ ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า ห้าร้อย คันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะครับ รถกระบะ รถตู้ รถ เอส ยู วี รถ พี พี วี นะครับ มีมาหมดเลย วันนี้ขอนำเสนอเป็นคันนี้เลยครับ กับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งในราคาสุดคุ้มค่า ราคาเท่ารถเก๋งเลยครับคันนี้กับ HONDA mobilio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ผมมากับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับ มากับสีบรอนซ์เงินนะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย สวยงามเลยทีเดียว เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง น่าใช้งานนะครับ คุ้มค่า คุ้มราคานะครับ มาดูตัวรถกันนะครับ นี่เลย สีสันสวยเสมอกันรอบคันนะครับผม เหลี่ยมสันเส้นสายรอบคันไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับผม พาชมตัวรถรอบๆคันสักหน่อยนะฮะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผม นี่เลยนะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ใครกำลังหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งในราคาเท่ารถเก๋งเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมกับราคาค่าตัว สามแสนหนึ่งหมื่น ขอขออภัยครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้หรือจะซื้อสดก็ได้นะครับผมมาดูดีไซน์ตัวรถด้านหน้ากันนะฮะกับกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้นะครับผมโลโก้ Honda ตรงกลาง และโลโก้ อาร์ เอส คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ปี สองพันสิบแปด ตัว อาร์ เอส นะฮะไฟหน้าเขาจะเป็นไฟแบบ multi reflector แบบนี้นะครับผมล้อมด้านล่างได้มากับไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมใช้แล้วนะครับผม เหลี่ยมสันฝากระโปรงนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะฮะ มาดูด้านข้างกันหน่อยนะครับ กับล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้ว two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับผมรัดมาด้วยยางดันลอปปี ยี่สิบสาม นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ด้านข้างครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ และมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้แบบนี้นะฮะ เหลี่ยมสันประตูนะครับ สวยคมแบบนี้เลยนะครับผมมือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะฮะ รูปทรงรถนะครับ บอกเลยว่าเป็นรูปทรงรถแบบ เอ็ม พี วี นะครับผมลู่ลมนิดนึงนะครับ ยาวๆนะครับ มาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับอ่ะมาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับผมกับไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับผมพาร์ทกระจกเดิม Honda ทุกชิ้นนะครับผมดูเลยนะครับกับด้านหลัง Honda โลโก้ Mobilio แบบนี้นะครับโลโก้ อาร์ เอส นะฮะอยู่ครบสวยคมแบบนี้เลยนะครับ กล้องมองหลังมีมาให้แล้วนะครับ ทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับผมชุดสเกิร์ตหลังสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมด้านบนเองก็มีสปอยเลอร์มาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมรูปทรงสวยงามพร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin นะครับผมฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือแบบนี้เลยนะครับ พาดูโครงสร้างรถกันหน่อยนะครับผม คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ พาดูโครงสร้างรถนิดนึงนะครับรถทุกคัน เราคัดมาแล้วสวยๆทั้งนั้น นี่เลยนะครับผมด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับจุดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับผมรอย robot แบบนี้นะครับอยู่ครบ ไม่มีการตัดต่อมาแน่นอนนะครับผมกรอไมล์จมน้ำรับประกันนะครับคันนี้ อ่ะมาดูด้านหลังกันหน่อย ผู้โดยสารด้านหลังอ่ะก่อนจะไปดูแผงประตูนิดนึงนะครับน็อตประตูนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ ไม่ไม่เคยผ่านการขันไข งัดแงะใดๆนะฮะอ่ะมาดู ผู้โดยสารแถวสองกันบ้างนะครับผม กับผู้โดยสารแถวสองนะฮะผมโครงสร้างประตูนะครับนี่เลยจุดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ สวยกลมแบนแบบนี้นะครับเรียงตัวกันมีระเบียบแบบนี้เลยนะฮะ นี่เลย เก็บแป๊บหนึ่งนะผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมแถวที่สองนะฮะแผงประตูน็อตที่เสาบีนะครับผมสภาพเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ไม่งัดไม่แงะนะฮะ อ่ะเราไปดูโครงสร้างฝั่งขวากันบ้างเมื่อกี้ฝั่งซ้ายนะครับผม มาดูฝั่งขวากันหน่อย ด้านหลังผู้โดยสารด้านหลังนะครับ คันนี้เป็นยังไง นี่เลยนะครับผมจุดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆสวยกลมแบนแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมใช้งานเลย สภาพสวยสภาพดีนะครับกับราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้รถเจ็ดที่นั่งใช้แล้วนะครับผม ใครมีครอบครัวนะครับแต่ว่าไม่มีงบไปแบบว่าซื้อรถ เจ็ดที่นั่ง พี พี วี คันใหญ่ๆนะครับผมคันนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อ่ะมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผมโครงสร้างประตูคนขับนะครับผมนี่เลย เนียนๆแบบนี้นะครับผมเม็ดอาร์คจุดสปอตต่างๆนะฮะ น่าใช้งานมากครับผมรถเจ็ดที่นั่ง อ่ะมาดูแผงประตูบ้างประตูฝั่งคนขับนะครับผมน็อตทุกตัวไม่เคยผ่านการขันการไขนะฮะ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมแผงประตูเป็นสีดำภายในเขาจะตกแต่งเป็นสีดำล้วนนะครับมีเบาะที่เป็นสีน้ำตาลนะฮะแผงประตูสีดำนะครับผมวัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดนะครับผม บริเวณที่แผงควบคุมกระจกนะครับกระจกขึ้นลงสี่บาน ออโต้บานคนขับนะครับขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับเซ็นทรัลล็อกนะครับปรับพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะฮะผมมาดูด้านในกันหน่อยนะครับ ภายในนะครับบริเวณด้านขวาก็เป็นช่องแอร์นะครับผมพร้อมมีคันนี้เป็นแบบ keyless นะครับเป็น push start นะครับมีปุ่ม push start อยู่ด้านขวามือแบบนี้นะครับพร้อมปุ่มปรับ traction control นะครับป้องกันรถไถลนะฮะด้านล่างเองนะครับมาตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับผมและอันนี้จะเป็นเปิดถังน้ำมันนะครับผม หน้าปัดนะครับแบบสามช่องแบบนี้นะครับเป็น อนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับผมเป็นเข็มผสมดิจิตอล มาดูพวงมาลัยกันหน่อยนะครับ พวงมาลัยแบบ multi นะฮะเป็นพวงมาลัยหนังหุ้มหนังนะครับ อย่างดี ไม่ fade ไม่ลอกไม่ร่อนนะครับผมควบคุมเครื่องเสียง ตรงนี้ได้เลยนะครับผมและคันนี้ที่พิเศษสุดๆคือคันนี้ได้มาแล้วกับจอ Android ขนาดใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับเครื่องเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับผมภายในสะอาดสะอ้านครับแอร์แบ็กได้มานะฮะครบๆแบบนี้เลยแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผม บริเวณด้านล่างนะครับจะมีช่องเก็บของแบบนี้นะครับพร้อมข้างล่างสุดจะเป็น power outlet หนึ่งตำแหน่งนะครับที่วางแก้วน้ำขวดน้ำสองตำแหน่งกุญแจเขาจะเป็นแบบนี้ครับหน้าตา นี่เลยนะฮะ เหมือนกุญแจคล้ายๆกุญแจ Honda City นะฮะคล้ายๆกัน นะครับผมบริเวณตรงนี้จะโล่งๆครับไม่มีอะไรมากมีแค่เกียร์ที่วางขวดน้ำนะครับ ช่องเก็บของบลาๆนะฮะแล้วก็เบรกมืออยู่ตรงนี้แบบ manual นะครับผมภายในสะอาดสะอ้านครับอ่ะด้านบนกันบ้างนะครับขออนุญาตเปิดเลนส์วายนิดนึงโอเค ด้านบนมาพร้อมกับม่านบังแดดนะครับ มีกระจกแต่งหน้ามาให้แต่ไม่มีไฟนะครับผมไฟจะเป็นไฟส่องแผนที่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้เลื่อนเปิดปิดนะครับผมฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเอง ก็มีกระจกมาให้เช่นเดียวกันนะครับผม แต่ไม่มีไฟนะฮะ แบบนี้เลยนะครับผมตัวกระจกมองหลังนะครับ จะเป็นปรับมือแบบ manual นะครับผมไม่ใช่ตัดแสงออโต้นะฮะ อ่ะมาดูที่เบาะกันหน่อยนะครับผมคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งมากับเบาะหนังทั้งคันสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับผมไม่ปริไม่ฉีกไม่ขาด อยู่สภาพสวยๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยมาดูไฮไลท์กันหน่อยนะครับคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมต้องพามาดูด้านหลังนิดนึงนะฮะ บริเวณแถวสองนะครับผู้โดยสารแถวสองตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับ หัวหมอนสามใบนะครับเบาะเบาะสามารถปรับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับเพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะฮะด้านบนเองคันนี้ผู้โดยสารด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะว่าได้มาแล้วกับแอร์ราวแบบนี้สำหรับผู้โดยสารแถวสองและแถวสามนะครับผมบริเวณด้านหลังเองก็จะมี จุดวางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้หนึ่งจุดนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังอ่ะ แล้วด้านหลังเองนะครับ ก็สวยๆแบบนั้นเลยแล้วทีนี้เรามาดูกันหน่อยเวลาพับปรับพับเบาะนะครับผม คันนี้ก็สามารถพับแบบ one touch ได้เลยนะครับผมบริเวณนี้ตัวปรับพับเบาะนะครับ ดึงพับ นี่เบาะ ขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับผมบริเวณถ้าผู้โดยสารด้านหลังสุดจะขึ้นนะครับ ก็พับแบบนี้แล้วก็เดินขึ้นไปนะฮะ พับได้เหมือนกันฝั่งนู้นก็พับแบบเดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนิดนึงดีกว่านะฮะ บริเวณมือเปิดนะครับ อยู่ใต้โลโก้แบบนี้นะครับ กดเปิดงัดขึ้นมานะครับผมด้านหลังเราจะเห็นว่าผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยจะเป็นเบาะแบบคู่แบบนี้นะครับ ผมครึ่งๆแบบนี้เลย เวลาจะปรับพับนะครับ มีก้านอยู่ตรงนี้ ก้านปรับอยู่ตรงนี้นะครับ ผมดึงดันเข้าไปสักครู่นะฮะ ดันเข้าไปปุ๊บเบาะจะพับทันทีแบบนี้เลยนะครับ ผม นี่ดันเข้าไปปุ๊บนี่เบาะพับ และคันนี้นะครับ ไม่ได้พับได้อย่างเดียว สามารถยกขึ้นมาได้อีกนะครับ มีเชือกด้านล่างตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นมาปุ๊บ นี่เลยนะครับผม ปรับพับเบาะได้แบบนี้เลยนะฮะมีพื้นที่เก็บของมากขึ้นนะครับผมมีพื้นที่ด้านหน้าก็เก็บของได้นะครับถ้าพับเบาะหมดนะฮะ ภายหลังคันนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมด้านล่างมาพร้อมอุปกรณ์แม่แรงนะครับยางอะไหล่มีให้ครบนะครับคันนี้ ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ภายในนะครับก่อนส่งมอบเราจะทำการสปารถให้ใหม่นะครับทั้งภายในและภายนอกรับรองว่าได้รถไปเนี่ย สวยงามแน่นอนนะครับผมกับ Honda Mobilio คันนี้ นะฮะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งตะกี้ลืมบอกไปด้านหลังมีมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สองจุดด้วยนะครับผม คันนี้สวยงามน่าใช้นะครับกับราคาค่าตัว สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เป็นรถเจ็ดที่นั่ง ที่น่าใช้อีกหนึ่งอีกหนึ่งคันนะครับผมในงบประมาณประหยัดประหยัดแบบนี้นะครับผมใครกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งอยู่แต่ยังไม่ได้อยากถึงกับไปเอารถ พี พี วี คันใหญ่ๆนะครับผมลองลองมองดูคันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมกับราคาค่าตัว สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับกับคันนี้เลย Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับใครกำลังหาอยู่สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับผมติดต่อผมโดยตรงได้เลยแต่ผมแนะนำการออกรถและเงื่อนไขต่างๆของ Finance ให้นะครับหรือจบสดก็ย่อมได้นะครับผมได้ทุกเงื่อนไขนะฮะสำหรับคลิปหน้าครับจะเป็นรถอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้หน่อยนะครับผมนะผมจะมารีวิวให้ดูสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ